เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เออตอนนี้ได้
ครับ
ไปกับสิ่งแวดล้อม
เลยนะเรียกได้เลยนะ10 ล้านอ่ะ
ครับ
ทางสายฝากไว้ก่อนอ่ะ
แล้วก็ต้องทำใจให้ได้ด้วยว่า
อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะต้องอยู่อย่างหรูหรา
แต่เดี๋ยว
อืม
เสมอไป
น่าจะเดือนหน้ากลางเดือนเนี่ย
นอกจากพ่อให้ข้อมูลและให้ความรู้เกี่ยวกับวัวที่ดีรักษาวัว
เรื่องของ
วัว
ไอ
ดูแลวัวยังไง
ดี
้หนุ่ยผู้หญิงนะ
เรายังต้องมีเขาเรียกว่า
ต้องเพราะ
เขาจะมา
ภูมิปัญญาของตัวเรา
เซ็นเขาอยาก
ใช่ใช่
ต้องมีคุณสมบัติของความเป็นคนเลี้ยงวัว
ได้ที่ จากธนาคาร 5 ไร่
ใช่
ด้วยถึงจะได้วัวที่ดี
ของธนาคารกรุงเทพ
ปูนเดียวกัน
อืม
ลูกพ่อเดียวแม่เดียวกัน
ครับ
ยังสวยไม่เท่ากันเลย
เออครับ
นะ
ฮะ
มีกัน10 คนพ่อเดียวแม่เดียว
ครับ
เดินมานี่ไม่เหมือนกันนะ
ครับ
บางคนไปเหมือนข้าง
เบียร์ก็ทำสมาชิกซื้อขายเบียร์อะไร
ญาติข้างแม่ บางคนไปเหมือนญาติข้างพ่อ มีด้อยมีเด่นแล้วแต่
อืม
พันธุกรรม ใช่ไหม
อ่าแล้วก็มันอยู่ที่เราเลี้ยงด้วย
<laughs> แต่ หลักปัจจัยสำคัญคือจิตใจ
ครับ
พ่อก็เคลือบกับตรงนี้ ปัจจัยสำคัญ หรือคุณสมบัติอันสำคัญคือจิตใจ
อืม
ต้องมีความซื่อสัตย์
อืม
ซื่อสัตย์ขยันอดทน
อืม คนเลี้ยงวัววัวสไตล์เนี่ยฮินดูบราซิลเนี่ยพ่อกับยุคใหม่ของคนเลี้ยงวัวกับคนยุคพ่อเนี่ยแตกต่างกันยังไงครับ
และจึง ต่างกัน
กุ้งไม่ไปเลยอะนะ
ต่างกันนี่เหมือน
จะพาเข้าไป
อดีตปัจจุบันก็มีต่างเหมือนกัน
ฮะครับ
เว้นแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมียุคนักวิชาการผู้มีประสบการณ์เข้า
อืม ฮะ ครับ
มาให้ความรู้มาตอบสนอง
ครับอ่า
ได้ฉับพลัน
ฮะ
แต่คนโบราณนี่
อ่า
ก็เหมือน จะเปรียบเหมือนถ้า เพชรในต้มก็หายากกันแหละ
ครับ
คนโบราณถ้าจะ
อืม ฮะ
อ๋อ
เก่งถ้าจะดี
อืม อืม
ก็ต้องดีด้วยวิสัยทัศน์
ครับ
จริงๆ
คือคนโบราณเนี่ยใช้วิธีการทำ เลี้ยงดูแลวัวแบบประสบการณ์
ไม่ต้องแล้ว
แบบประสบการณ์แบบ
แบบ
เพราะว่า
โบราณ
ความชำนาญ
ใช่ความชำนาญแล้วเขา
ฮะ
มันจะถูกตัดทิ้งไปแล้ว
แต่เขาก็คงด้วยถ้าคนมีคุณสมบัติดี
วันนั้นเราเข้าไปดูที่ยังไม่มีเพื่อนเพิ่มเลยมีแค่4 คน
อืม
เขาก็คงด้วยเขาก็สอนพ่อมานี่แหละ
ครับ
ใช่ประวัติใช่เขาลบทิ้งได้
พอเดินมากับ ตอนพ่อเป็นวัยรุ่นเด็ก
เพราะว่า เราไม่ก้าวหน้า
ครับ
ๆก็ที่บ้านมีแต่คนรุ่น
อะไรเลย เราไม่มีข่าวสารไม่มี
อืม
ดีมั่งไม่ดีมั่งมาบ้านพ่อมากินข้าวบ้านพ่อแล้วเขาก็ให้
ครับ อืม
ติดไวเลส
อุดมคติ
อืม
แบบเนี้ย
พ่อก็แอบจำ
อืม ฮะฮะ
เขาก็บอกหนู
ครับ
ไม่ได้ว่ะ
คนน่ะ
อืม
มันต้องซื่อสัตย์นะลูก
เพราะว่าแม็กมันทำไว้
อ่า อืมกับ
บอก
ซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราทำซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราอยู่
ซื่อสัตย์กับการใช้ชีวิตกับสิ่งแวดล้อมกับแล้วก็ซื่อสัตย์กับอาชีพที่เราทำ
ครับ ครับกับว่าพ่อกำลังจะบอกว่ามันต้องใช้วิญญาณเนาะใช้ใจ
จิตวิญญาณ
เพราะสำคัญอย่างเดียวเลยอะไรก็ทำได้แต่ความอดทนละข้อที่หนึ่งแล้วคนที่มีความอดทนยาวนานได้ว่าก็ต้องใจมาก่อน
ความ งานอาชีพ
อย่าเปลี่ยนนะพี่นะ
ที่
อืม
จะมาทำปศุสัตว์เนี่ย หนึ่งต้องใจรัก
แบบนี้นะครับเดิน ตามเข็มนาฬิกาผมนึกนะครับว่าของใครก็แล้วแต่ฝึกวัวต้องให้เดินตามเข็มนาฬิกาคนจูงจะต้องอยู่ด้านนอกวัวจะอยู่ด้านใน
แม่ของยายชวด
ฮะ
หัวนอกทั้งนั้นหัวนอกที่พ่อคัดสรรเหยียบหูตัวเอง
อ๋อครับเหยียบหูตัวเอง
เหยียบหูตัวเองก็จะเอาไปไหนละเดิน
ขาดเน่าหมดเข้าหมด
เดินเดินท่านี้เหยียบหูแล้วอ่ะมันไม่ได้
ฮะ
โคตรเท่อะ สวยอะแด สู้เท่ดีว่ะ โอ้ตัวใหญ่มากเลย
เออบามันลูกผสมเออวัวลูกผสมแล้วบามันแล้วก็พวกวัวลานการแข่งขันประเพณีวัวลาน
ก็
ของภาคใต้
นี่ของว่า
11 ธันวาถึง 12 ธันวาประกวดที่ดาโคบานคืนวันที่ 11 มีการ วัวลานวิ่งลู่ตอนกลางวันวันที่ 11 แล้วก็มีวัวลานตอนกลางคืน วันที่ 12 ประกวดอินโดบราซิลลูกร้อยทั้งหมด
ประกวด วอร์มหน่อย
มีต้องตัวลูกตามมาเก็ต
ไปช่วงไหนเดี๋ยวจุดเรียกกันบ้างนะเดี๋ยวไม่ทันเลย
ได้ มันจะรู้สึกว่านี่จะช่วงเย็น
อันนี้ เทพบุตรเพชรดำ
เทพบุตร อ้าวเตรียมเทพบุตรเพชรดำ
คือเรารู้
นะครับ เราพยายามทำบริเวณให้กับท่าน เพราะว่าถ้ามาอยู่ด้านในแล้วมันจะ เกือบพลาด นะเดี๋ยวก็ไปขึ้นบนเว็บไซต์อีกก็จะคิดว่า โอ้โห ไม่ดูวัวผมเลยอยู่เลข5อยู่ โอ้ ฝากไว้ครับ
<laughs> อาชีพที่
อืม
จะมาทำปศุสัตว์เนี่ย หนึ่งต้องใจรัก